อันนี้คือห่อหมกโคราช ปลาเนื้ออ่อนเขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาขาว
ปลาขาวปลาเนื้ออ่อนค่ะ ปลาขาวนี่เขาขายโลนึงแพง
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทที่บ้านขายโล100 กว่าบาทแต่ถ้าเป็นที่กรุงเทพที่ชลบุรีจะขาย200 กว่าสำหรับปลาขาวนะคะนี่คืออุปกรณ์ของเราที่ จะ ห่อหมกวันนี้ค่ะครัวคนนี้ค่ะครัวป้าใหญ่ ป้าใหญ่
จ้า
พานัวพาแซบอีกแล้วจ้า
เด้อ
มาเด้อจ้าเดี๋ยวจะทำขายดอกทำอวดจนทุกวันเลยนะ เห็นในเฟซมีแต่ทำกับเขาวน้ำลายไหลเลยเฮ้ยคนดูเนาะไม่ได้กิน กินพอบักแกะวันนี้
คอยไปทีละอย่างเลย
<laughs> จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า อันนี้คือห่อหมกโคราชค่ะเป็นปลาขาวใหญ่ปลาขาวนะคะ ห่อหมกนะคะแซ่บจะบอกให้อันนี้เรา มาปิดไว้ก่อนนึ่งก่อน นี่คือห่อหมกที่เราทำเสร็จแล้วแต่เรายังรอนึ่งนี่คือหน้าตาของห่อหมกปลา ปลาอะไรปลาขาว
ปลาขาว ปลาข้าว
ปลาขาว
ข่าวคอควายสระอาวอแหวน
ขอควาย <laughs> นี่คือห่อหมกปลาเนื้ออ่อนจ้ะ ที่ห่อเมื่อกี้เลยเสร็จแล้วนะคะร้อนๆน่ากินมาก เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ